ไหมไปเลยนะ
ไปเลยค่ะพี่ออฟไปเลย
อัปเดตเลยตาก่อนเลยที่ไปเจ็บที่ฝุ่นเข้าตามาไหม
ครับ
อัปเดตเป็นไงบ้างโดนอะไรมาฝุ่นอะไร
ไอตาอักเสบครับ
อ๋อฝุ่นนะเพราะฝุ่น
ฝุ่นครับผม
ฝุ่น พี เอ็ม อะไรอย่างเงี้ยนะ
ขับรถตากฝุ่น
อ๋อ
ขับรถ
ขับนะ
ครับ
เป็นไงบ้างมันขนาด
แต่เปิดหน้าต่างไงพี่ก็เลยฝุ่นเข้า
อืมแล้วมันตอนนี้เป็นดีขึ้นหรือยัง
ก็เลย ต้องดูแลครับก็เอ่อช่วงนี้ก็เอ่อต้องดูแลครับต้องพยายามแบบว่ารักษาความสะอาดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใส่แว่นครับ
อืมอย่างเดียวเลยก็คือเป็นพิษต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหมหมอบอก
ก็ไม่มีครับก็ก็แค่แบบว่าช่วงนี้ก็พยายามแบบว่าดูแลแบบว่าไม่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 ค่อยใส่คอนแทคและใส่แว่น
ก็ต้องรักษาอาการนี้อีกนานไหมหรือว่าตอนนี้โอเคนะ
จริงๆหายแล้วครับครับแต่ใส่มาอยากเหมือนใครบางคนเหมือนพี่ชาย
นั่นเนี่ย เดินไม่ใช่
โอ้
ดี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 มากน้องรัก
เหมือนแค่ลุกใช่ไหม
ฮะ
เหมือนแค่ลุก
ยังไง
เฮ้ยเอา
พี่ชายจริงเป็นพี่ชายจริง
เออโอเคอ่ะ
คนละแม่
ดีมากน้องรัก
ครับ
พี่เอาปลาเต่านะ
อ่า
เอออ่ะล่าสุดไปทริปที่เราไปมีมีกระเป๋า
ครับ
มีกระเป๋าเดินทางขึ้นภูเขายังไง
คุณขยี้เนี่ย
คุณไปนิดนึงคุณไม่มีกระเป๋าใบอื่นแล้วเหรอ
ครับ ผมมีใบเดียวฮะ
กระเป๋าเดิน
กระเป๋าเดินทางเป็นใบลักของผมแล้วก็มันเป็นใบลากไง
เออ
คราวนี้คนเวลาเขาขึ้นดอยเขาไม่เอากระเป๋าลากขึ้นไปกันไอเราลืมเพราะว่าเราคิดว่าเราเราชินแบบขึ้นเครื่องไงพี่ขึ้นเครื่องแล้วลงเครื่องก็ลากมันง่ายกว่า
เออ เออ
ไม่อยากเหนื่อยใคร
เออก็เลยก็เลยถึงขึ้นเขาเองแล้วแหละ
เปล่าฝากฝากลูกหาบครับ
เออ
ก็โดนแซวโดนแซวทั้งดอยครับพี่โอเอาวันนี้ไปจริงๆหรออะไรเงี้ย
เออ เออ
ไอ้วินาทีที่เราเดินลากไปมีคนมองตอนเราเดินถึง
แซวแซวเลยแซวตั้งแต่แรกเลยแต่เขาก็มาอิจฉาอีกทีตอนที่เราขนน้ำให้เพื่อนแล้วแบบเฮ้ยเอ้ามันก็ดีเหมือนกันนี่ใช่ไหมมันก็ลากของได้
เออ รู้สึกผิดต่อลูกค้าไหม
ลูกหาบอกชิวหนักกว่านี้ยังได้
เออ
ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆในเมืองเรา
ใช่ครับก็วันหลังไม่เอาไปแล้วล่ะ
อ๋อก็คือ
แต่เราเป็นซุปตาเราไม่มีเป้ไม่มีกระเป๋ามีกระเป๋าใบเดียวได้ไงเราเป็นซุปตา
หรือผมอาจจะยืนหยัดผมอาจจะใช้ใบนี้ต่อ
ไม่เออ
ทีนี้เราเราหันแบบว่ามาขึ้นดอยขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะครับเขาชวนผมไม่ได้อยากเลย
ไม่ได้อยาก
อยากนี่ยากยากยาก
ก็เคยเคยขึ้นมาอยู่แล้วจริงรายการคนละหลากก็มีบ้างครับแต่ว่าครั้งนี้ของมาร์คเขามามาชวนอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใจไหมใจ
ติดใจเพราะว่ามันเป็นอะไรผมได้ไปดอยหลวงเชียงดาวกับมาร์คนะครับแล้วก็มันมันน่ารักมากได้ได้มีโอกาสได้ไปเห็นธรรมชาติแล้วก็เดินเดินกันสี่ชั่วโมงครับ
อืม
มีแพลนไปอีกไหมคะ
ตอนนี้เออยังไม่มีเลยครับ
ชอบไหมคะพอพอไปแล้วชอบชอบ
ไม่มีเลย
ชอบครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นที่ที่แบบสวยมากแล้วก็ได้ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็แบบแบบเหมือนเราได้ feel แบบอนุรักษ์ด้วยเพราะว่าเขาห้ามทิ้งขยะเวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องแบบว่าเก็บเก็บอึเราอะไรเงี้ยมันจะมีถุงให้เก็บ จริงๆครับพี่
แล้วมีคนเก็บซื้อมาริโอไหม
อ่าพี่อึ้งกันเลยเออไม่ผมเก็บของผมเองสิ หมายถึงว่าใครของใครของมัน
ไม่ถึงเลยไม่มีห้องน้ำนี่
ไม่มีห้องน้ำมันมีห้องน้ำบนดอยเป็นเพิงเป็นอะไร
มีห้องน้ำแต่ว่าเราเป็นเป็นเป็น เป็นถุงเขาให้ถุงมาแปดถุงพี่ห้ามเกินแล้วกัน
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่เคยไป
เก็บจากข้างบนลงมา
เอาเขามีถุงเขาเขาเขามีที่ทิ้งจ้ะแต่หมายถึงเราเสร็จแล้วนี่เรามัดเรามัดจ้ะแล้วเราเอาไปทิ้งจ้ะ
อ๋อ
ก็คือแต่แต่
นี่ยังไม่เคยขึ้นกันเลย
แสดงว่าผ่านการทำมาแล้ว
ที่นี่ทำมาแล้วแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าดอยอื่นเขาอาจจะไม่ขนาดนี้อาจจะมีห้องน้ำแต่ว่าที่ผมไปกับมาเขาจะมีความอนุรักษ์มากๆเพราะว่าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
อ่า อ่า
แล้วเรารู้สึกยังไงพอเราต้องทำ
ก็ตื่นเต้นดีมันมันแปลกใหม่ แต่ก็สะอาดนะครับเพราะว่าเออมันเป็นเป็นทุกคนก็ทำแบบนี้
เออ
แล้วก็เดินถือไปทิ้ง
ใช่พวงไว้ครับ ถือปกติพี่ถือ
อะไรอ่ะ
จริง
เออ
โอเค
หนาว
ถามว่าพี่
หนาวไหม
ถ้ามันหนาว
อากาศไหม
อากาศดีครับหนาวด้วยแล้วก็แบบกลางคืนก็มีแบบมีกวางมีอะไรมาใกล้ๆด้วย
อ๋อกวางด้วย
แต่ผมไม่กลัวแต่ผมกลัวผมหลับไปก่อน
อาบน้ำหนาวน้ำคน เออมีมีที่อาบน้ำไหมเพราะบางที่เขาก็
อาบหรือเปล่า
ไม่ เป็นเรื่องละ
ผมไม่ได้อาบ
กี่วันแล้วคะ
ผมไม่ได้อาบแต่ว่าเออ เขาห้ามเอาทิชชู่เปียกขึ้นไปด้วย
อ๋อเราตักแห้ง
ผมก็ไม่ได้อาบ
กลับเอากลับ
เพราะว่านอนคืนเดียวแป๊บเดียว
อ๋อ
อ๋อดีนะไม่อยู่หลายวันเนาะ
แป๊บเดียว แป๊บเดียวคืนเดียว จ้ะมันไม่ได้หลายวัน ก็ฝากไปดูในคลิปด้วยนะครับผม รายการ
ไปดู
มีนาคมต้องของสมาร์ท
ฝากช่องมีนาคมด้วยนะครับของคุณมาร์ทนะครับก็เป็น อี พี ที่น่ารักมากๆโอ้มีโอกาสได้ไปเที่ยวกับมาร์ทที่ดอยหลวงเชียงดาวพิเศษมากๆครับฝากติดตามด้วยครับ
ในนั้นมันจะมีซีนที่เราเอาถุงไปทิ้งกับเราไม่อาบน้ำเห็น
ไม่ได้ถ่ายไว้จ้ะ
แบบนี้พิเศษ
มันไม่โฟกัสตรงนั้นแล้วจะมันโฟกัสอย่างอื่นแล้ว
เราขึ้นเราชอบขึ้นดอยอย่างเงี้ยคุณจิตอยากอยากจะชวนไปไหม
เออเออเขาชอบไหมเขาชอบทำกิจกรรม
ไม่นะครับแต่จีไม่เคยถามเลยว่าอยากขึ้นดอยครับ
ลำบาก
ใช่ แต่วันหนึ่งอาจจะพาไปครับ
เออ
หรือว่าไป
ไปเซอร์ไพรส์บนน้ำ
เซอร์ไพรส์อะไรตรงนั้นไหม
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่มี
เพราะว่า หลายคนเราก็ไปถามด้านจันจิตกันเยอะเนาะว่าเราจะมีเซอร์ไพรส์ไหมเขาเลยบอกว่าทำไมไม่มากดดันผ่านด้านที่เรา
ไม่ ก็ครับก็ไม่ไม่ผมก็ยังไม่ได้รีบร้อน ก็ยัง happy กันแบบทุกวันนี้ก็ยังแบบ happy
แล้วก็เห็นที่เขาพูดไหมว่าแบบว่าขอสักทีสิขอเลยขอเลย
หมอเห็นครับก็น่ารักดี
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ยังไม่รีบแหละ
ยังไม่รีบก็ก็เราก็แบบเออโฟกัสที่งานเราอะไรอย่างนี้ก่อน
พอบอกโฟกัสงานเนาะ ชีวิตที่เบากว่า ไงบ้างคะ
ครับก็เป็น เป็นสิ่งที่ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าถ้าใครที่แบบว่ารักสุขภาพดูแลสุขภาพก็เอออยากให้ค่อยๆเบาๆครับเหมือนชื่องานเราครับ เพราะว่าเออเราก็เบาเบาเบากับตัวเราเองด้วยเพราะว่าบางทีเราไปมองคนอื่นหรือว่าเราไปโฟกัสในเรื่องของผลลัพธ์บางทีเราอาจจะลืมมองว่าเอ๊ะเรา หิวช่วงดึกๆหรือว่าเราแบบ น้ำย่อยเราไหลมาดึกๆเนี่ยเราอาจจะเป็นคน ไม่ได้ว่าเราเป็นคนหิวง่ายเราอาจจะนอนดึกก็ได้เพราะว่าถ้าเรานอนดึกมันก็จะน้ำย่อยมันก็ออกมาทำให้เราหิวอีกอะไรเงี้ยถ้าเราไปโฟกัสเรื่องการนอนก็อาจจะทำให้การกินเราดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับก็เอ่อทุกวันนี้ก็มันไม่ใช่แค่การลดน้ำหนักเดียวแต่ว่าเป็นการลดน้ำหนักที่แบบว่าเอ่อ มีมีคุณภาพนะครับมีคุณภาพใช่ครับก็โฟกัสตรงที่เออไม่ใช่แค่ลดอย่างเดียวแต่ว่าลดไปแบบเดี๋ยวนี้เขามีการแบบลดหนึ่งได้สามแบบลดช่วยทั้งเรื่องหัวใจช่วยเรื่องเอ่อตับไตด้วยครับ
ชีวิตที่เบาของโอเนี่ยมันคืออย่างไร
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของการเลือกไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับเราอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเราเลือกสิ่งที่เหมาะกับเราอย่างเราเป็นคนที่ไลฟ์สไตล์แบบว่าอยากออกกำลังกายช่วงหัวค่ำอาจจะไม่เหมือนเพื่อนที่ตื่นเช้ามาออกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ต้องเลือกเอ่อเวลาหรือว่าไม่หักโหมเกินไปแล้วก็ดูว่ามันส่งผลดีต่อร่างกายเราสุขภาพเราโดยรวมไหมไม่ใช่แค่เรื่องของน้ำหนักอย่างเดียวครับ
ให้อยากให้ฝาก ฝากหน่อยจะได้อยากอยากสุขภาพดี
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับใครก็การที่เราอยากมีสุขภาพดีก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วครับแต่ก็อย่าลืมโฟกัสเรื่องของเอ่อคุณภาพของการลดน้ำหนักด้วยครับ
โอเคค่ะขอถ่ายอินเสิร์ต
ครับ